<laughs> กูว่าแล้วเฟล <laughs> เอานั่นไง เอา เอาแล้ว เอาแล้วเฮือเฮือ ไม่นานรอดเฮือ โหลโหลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ วันนี้ก็คือเกม Gta V อันนี้ผมก็ burn ยางมาเป็นพักแล้วนะครับ มันทำไมยังไม่แตกวะ เออ เฮ้ย เป็นรถที่อึดมากครับ burn ยางนานแล้วครับ แต่ยังไม่แตก เออ ก็เจ๋งดีนะ รู้ว่าเป็นที่ mod ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือรถ เอส ยู วี นะครับ เป็น Benefactor Dubsta นะครับ Dubsta นี่เป็นรถที่ ผมว่าก็สวยใน ระดับหนึ่งเลยนะ คืออันนี้เป็น Dubsta อีก อีก อีกแบบหนึ่งครับ มันจะมี Dubsta ที่เป็น รถธรรมดากับ Dubsta ที่เป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ คือทรงมันเหมือนกันแหละ แต่แม็กไม่เหมือน แล้วก็สีกับอันเนี้ยไม่เหมือนนะครับ โอเค วันนี้จะมาแต่ง Dubsta กันนะครับ ซึ่ง ก็แต่งกันเหมือนเดิมนะครับ
New brakes installed.
ข้างหน้า ไอ้ยะ เอาแต่งเป็นรถแรลลี่เลยดีกว่า เครื่องยนต์ก็สุดๆไป เลย
Just looking at that engine gives me a hard on.
ท่อไอเสีย เอาเป็นท่อนี้แล้วกัน เอาแล้วแต่งแบบเป็นแรลลี่เลยดีกว่า
That's a beauty right there.
ฮูด เอาล้อมาไว้ทำไมข้างหน้าวะ อืม ผมว่าแบบนี้ดีกว่า ฮอนเอาเหมือนเดิมแหละ สีก็เป็นไฟซีนอน ไฟใต้ท้องไม่ใส่นะครับ ผมจะทำแบบแรลลี่ธรรมดา วิ่งตอนเช้า สี ผมจะเลือกเป็นสีโคมนะครับ นานๆจะแต่งรถสีโคมทีนึง หลังคา เป็นไฟด้วย นี่ เครื่องนี่แรงสุดๆ ใส่เทอร์โบด้วย โห
Oh, she'll hit warp speed now.
ขนาดใส่เทอร์โบแล้วยังไม่เต็มว่ะ แสดงว่ารถคันนี้แบบไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนล้อ ล้อถ้าเป็นออฟโรดเนี่ย จะเจ๋งไหม แต่ว่าแม็กเดิมก็สวยดีนะ คือผมชอบแม็กเดิมมากกว่าว่ะ ออฟโรดกึ่งสปอร์ตไหม อืม เฮ้ยอยากได้แม็กห้าก้านแบบเนี้ย โรไลเดอร์มีไหม ไม่มี ไฮเอ็น แม็กห้าก้าน อืม แต่มันก็ไม่สวยถ้าแบบเดิมว่ะ คือชอบแบบเดิมมากกว่าไง ถ้าเป็น SUV เลย อันนี้จะแบบคล้ายๆกันหน่อย แต่ว่า SUV ก็จะใหญ่ ใหญ่ออกมาครับ อันนี้จะ เล็กแต่ว่าเข้าไปข้างใน อันนี้จะใหญ่แต่ว่ามันจะ นูนออกมาเยอะหน่อย อันนี้พอได้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแม็กนะครับ ถ้าเปลี่ยนแม็กปุ๊บ ยาง ยางจะเปลี่ยน เออผมชอบยางเดิมอีกแหละ อืม ถ้าเป็นออฟโรดเลยก็จะเป็นล้อหนามครับ ซึ่งดูแล้วไม่สวยว่ะ มัสเซิล ไม่โอเค ผมว่าล้อเดิมครับ โอเคสุดละ ยางไทยอะไรก็เลือกไม่ได้ อืม งั้นก็เอาแค่นี้แหละ หน้าต่างดำไปเลย โอเคครับ นานๆจะแต่งรถ SUV ทีหนึ่งนะครับ คันนี้สวยดีนะครับ ก็สไตล์ใครสไตล์มัน นี่ โอ้โห เบิร์นล้อแบบ เป็นสีแดงครับ อ้าว เอ้ย อ๋อ เป็นเปลี่ยนสีละ เฮ้ย สีลุงเว้ย อ้าว ใครไม่เคยเห็นเบิร์นล้อสีลุง ดูได้เลยครับ นี่ นี่คือการเบิร์นล้อ สีลุงนะครับ เนี่ย น้ำเงิน เฮ้ย มันค่อยๆเปลี่ยนเว้ย เนี่ย เป็นสีขาว น้ำเงิน น้ำเงิน แดง แดง ขาว ขาว โอ้ มีให้เลือกแค่นี้ นี่ ยกล้อได้ด้วย ยังไม่ได้เอาหมอดออกครับ ดีแล้วที่ไม่ออก นี่ โอเค มา รถตาเพชรคันนี้เราจะไปวิ่งไหนดี วิ่งในเมืองก่อนแล้วกัน ทดสอบ ว่ามันวิ่งได้โอเคไหม แต่ก็โอ้โห ชิบหายมาถึงก็ชน แต่ก่อนที่เราจะไปไหนนะครับ เราต้องไปหาที่ปรึกษาเราก่อนนั่นก็คือ ท่านตำรวจของเรานั่นเอง ซึ่งวิธีการปรึกษาของเราก็ คือการยิง ยิง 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 อยู่ไหนอีกวะ ยิง ยิง เรามีเรื่องกับตำรวจเยอะนะครับ เราต้องทำการยิง เฮ้ย มันมีกล้องวงจรปิดว่ะ ต้องระเบิด อ่ะไม่ใช่กล้องวงจรปิด <laughs> เป็น เป็นหลอดไฟนะครับ สายตาเสียแล้วเนี่ยเรา เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่ามันมีอะไรนะ มันมีอะไรค้างคาใจอยู่นะ เอ โอเคครับ ไปวิ่งกันต่อ เฮ้ย ไฟจะไหม้รถเราปะเนี่ย ไปครับ อ๋อ สวยใช้ได้เลยนะ ไอ้ยะ นี่ ยางเป็นสีแดง อ่า แล้วเปลี่ยนสีแล้ว เป็นสีน้ำเงินละ อ่า โคตรเจ๋ง รถสีโครมนี่ก็เป็นอะไรที่สวยดีเหมือนกันนะ นี่ ฮัมเมอร์ก็สวย นี่นี่นี่จะให้ดูอะไร โอ้ ชนไอ้นี่อีกแล้ว นี่จอดคู่กันเลย นี่คือรถรุ่นเดียวกันนะครับ ไอ้ยะ ออกตัวมีล้อฟรีด้วยว่ะ เราท้ามันเลย นี่ มันยังไม่รู้ตัวว่ะ รู้ตัวยัง ไปซิ่งไป เอ้า อะไรมันจะแม่นขนาดนั้น โอ้โห ยิงฟุกไปโดนคน ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ มันก็ตายจริงๆอะนะ นี่ครับ ก็เป็นรถที่ ผมว่าก็โอเคดีนะ ไม่แรงมากครับ เน้นสวยงามนะครับ อืม เออ ชนไปแล้ว นี่ก็ดัฟต้าเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นดัฟต้าแบบธรรมดา ไม่ใช่ดัฟต้าแบบที่แบบเหมือนที่ผมมาแต่งอ่ะ อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ดัฟต้าธรรมดานะครับ มันก็ไม่ต่างกันหรอกนะ แต่มันเหมือนเป็นดัฟต้าสองรุ่นอ่ะ เหมือนดุก ดุกก็จะมีดุกธรรมดากับดุกหุ้มเกาะนะครับ อาคุมะก็มีอาคุมะธรรมดากับอาคุมะหุ้มเกาะนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบอันไหนนะครับ ผมจะซ่อมรถสักหน่อยดีเนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวเราจะไปวิ่งบนเขาดูบ้างนะครับ บนเขาถามว่าจะขึ้นไหวไหม ไม่รู้อ่ะ <laughs> ตอบได้เลยว่าไม่รู้นะครับ เพราะดูแล้วรถไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ เอ้ย อยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย อ๋อ มันยังโหลดมาไม่เสร็จ อุ้ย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  โอเคครับ ขึ้นข้างบน รถคันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ถ้าเราปรับความเร็วไปหนึ่งล้านล้อมันจะหายทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เหมือนในคลิปรถพยาบาลนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ไปครับ ขึ้นเขา ไอ้ยะ ก็เจ๋งไป เจ๋งไปอีกแบบนะ สำหรับใครที่ขับแบบว่าชอบขับขึ้นเขาแบบชิวๆคันนี้เลยครับ แนะนำ คันนี้ชิวชิวๆเลยนะครับ ไม่แรงมาก แล้วก็วิ่งได้โอเคเลยนะครับ อ่า ก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าวิ่งนอกทาง เพราะว่าถ้าวิ่งนอกทางเนี่ย ล้อมันไม่ค่อยเกาะนะครับ แล้วก็จะหลุด หลุดโค้งมั่ง หลุดจากเส้นทางไปปุ๊บนี่ ตกเขาอย่างเดียวนะครับ ทางเส้นนี้นี่ก็วิ่งง่ายดีนะครับ ไม่เหมือนเส้นที่ผมเคยวิ่งประจำ อันนี้เป็นทางที่แบบวิ่งกันไม่ยาก อืม แต่ให้ความสนุกได้เหมือนกันนะฮะ โอ้ เป็นไง เฟลเลยเมื่อกี้ โอเค เรามายอดเขายอดนี้กันแล้ว เอย ตรงนี้ก็พอแล้วมั้ง หรือจะไปให้สูงสุด เฮ้ย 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 เกือบละ เกือบละ อืม โอ้ ขึ้นมาสูงแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปต่อครับ ตรงทาง ทางตรงนี้จะเป็นทางบุกเบิกหน่อยนะ แต่ก็วิ่งไม่ยากหรอก ไปครับ ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ ลืมให้ดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ อืม เป็นเหมือนรถรุ่นเก่าๆนะครับ ข้อเสียของ First Person คือ <laughs> แม่งมุมมองจำกัดมาก มองไม่ค่อยเห็น โอเคครับ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ติดแล้ว ปึ๊บ โอเค ขึ้นได้ ไหวไหม ไหวอยู่ แหม ไปดูถูกรถเราเกินไปแล้ว นี่ ขึ้นมาได้แล้วครับ ชิวๆครับ สบายๆ แต่ผมว่ารถไม่แรงมากก็ดีนะ เพราะว่าถ้าแรงมากนี่มันจะชอบหลุดโค้ง เราเป็นคนชอบเหยียบไง เหยียบ เหยียบ เหยียบอย่างเดียวไม่ค่อยเบรก โอเค ขึ้นมาสูงมากแล้วครับ ชึบ อ่า เออ เหยียบ หมาไปแล้ว
Natural fucking selection.
คือไม่ได้ตั้งใจที่จะหลบเลยนะเมื่อกี้ กะชนเต็มที่ นี่ ก็จะมาถึงยอดเขาในอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ จะลัดขึ้นข้างบนนี่ก็กลัวว่ามันจะเฟลอ่ะ เอาตามทางเลยแล้วกัน ขึ้นฮึบขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โหติดว่ะ ติดครับท่านผู้ชม เอ้ยเอาโอเค
Now you got
กว่าจะขึ้นมาได้
nice wheels.
โอ้ มันทำอะไรกันวะเนี่ย อืมนี่มึงดูดบุหรี่กันเหรอ
Typical. I went the fucking cops.
อ้าว แม่งดูดบุหรี่
Fuck, I'm gonna let the police handle this.
แล้วยังมาว่ากูอีก โทรแจ้งตำรวจอีก
Yeah, I need you guys to get down here quick.
แบบนี้ต้องจัดการครับ และนี่ก็คือ snowball หรือว่าหิมะ มึงทำอะไร เฮ้อ อยากมีเรื่องใช่ ไหม เอานี่ไป กิน เอานี่ไป กิน เอาอีกลูกนึง นี่ไม่โดน อีกคนนึงไปไหนวะ อีกคนนึงไปนู่นละ กระโดด slow motion โอ้โห อย่างกับแม็กเพนครับ ใครเคยเล่นแม็กเพนบ้าง เหมือนแม็กเพนเลยนะเกมเนี้ย เฮ้ย ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ โอ้โห ไอ้นั่นวิ่งไปไหนแล้ววะ ไวชิบหาย
Oh, man!
โอ้โห แม่ง
Ow!
เจ็บครับ วิ่งลงมาเร็วเกิน นั่นไงมันอยู่นั่น เราจะวิ่งไปจำกัด เอ้ย จำกัด <laughs> กำจัดมัน เร็ว วิ่งไป วิ่งไป โอ้โห ไม่รอมันละ โอเค นี่ นัดเดียวจอด เฮ้ย หมา เอานี่ไปกินไอหมาน้อย เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนว่ะ เอางั้นเอานี่ไป เล็ง ไม่น่ารอดครับ ยิงตูดทะลุปาก เยี่ยม ยิงในโคตรกากเลย โอ้ แล้วเป็นงานแล้วคราวนี้ งานวิ่งขึ้นเขาครับ เฮ้ย เฮ้ย บึดจำบึด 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 เร็ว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  โอ้โห แล้วก็จะวิ่งถึง ชาตินี้ก็คงวิ่งไม่ถึงครับ ป่านนี้รถคงหายไปเลยครับ ส่วนใหญ่รถที่เสกมาแล้วเนี่ยมันจะหายนะครับผม เฮ้ย ยังไม่หายว่ะ เฮ้ย ยังอยู่ว่ะ เนี่ย เอาแกะ
I'd head home now, but I don't want to get stuck in traffic.
มึงมาสูบบุหรี่ตรงนี้ทำไมวะ มันที่อุทยานนั้นเนี่ย ไอ้พวกนี้นี่ไม่รู้เรื่อง และนี่ก็คือรถที่เราแต่งมานะครับ อืม ชื่อว่าอะไรนะ ดัฟ ดัฟต้านะครับ เป็นรถ SUV ซึ่งผมก็ชอบนะ ถ้าได้อย่างงี้สักคันก็โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ จากผมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เอ้ย อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ก่อนจะลาก็จากด้วยภาพกีฬามันๆ เดี๋ยวนะ นี่ โอเค three two one ไม่เอาดีกว่า เราเหินลงดีกว่า แล้วเราก็กดระเบิด แต่เหินธรรมดามันไม่โอเคไง อืม นี่ เฮ้ย กด ability ไม่ได้วะละแอะ แอะ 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 โอ้โหย อือหือ เอ้า ลมไม่กลาง แต่ไม่ตายครับ อืม จะจากแต่ภาพกีฬามันๆ แต่มันก็มันไม่ได้ว่ะ โอเค เอาตรงนี้แล้วกัน ฮึบ ปีนเขา ตรงนี้แล้วกัน กระโดด ฮึบ โอ้โห อือหือ อย่างกับพระเอก เอา พระเอกเริ่มจะไม่เป็นพระเอกแล้วครับ พระเอกวิ่งลงเขาได้ไงเนี่ย <laughs> กูว่าแล้วเฟล <laughs> เอานั่นไง เอา เอาแล้ว เอาแล้ว เฮือ เฮือ ไม่น่ารอด เฮือ อื้อหือ อื้อหือ ป่านนี้คงจะอ้วกไป หลายไอ้นี่แล้วครับ หลายกระมังนะครับ นี่เป็นการวิ่งลงเขานะครับ เชื่อ มันยังรอดอยู่เว้ยเฮ้ย โอเคครับ ขอลากันเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม